สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่ที่เกม MegaMon เหมือนเดิมนะครับ ก็เราจะมาดูในส่วนของโปเกมอนว่าเราจะต้องอัปเกรดอะไรกันบ้างนะครับสำหรับโปเกมอนตัวหนึ่งนะที่เราจะใช้ในการเล่นทั่วๆไปนะไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ลงด่านหรืออะไรแล้วแต่นะ ก็สำหรับโปเกมอนนี่นะครับก็ผมก็จะมาดูในส่วนของตัวโปเกมอนนะสำหรับพิมพ์นะตรงส่วนตรงนี้นะข้างขวามือของผมเนี่ยพิมพ์เนี่ยคือการอัพเลเวลนะก็อัพเลเวลให้สุดนะตอนนี้เทรนเนอร์นะในส่วนของผมเนี่ยเลเวลห้าสิบสามนะก็สามารถที่จะอัพระดับของโปเกมอนของเราเนี่ยให้ได้ห้าสิบสามถูกไหมฮะแล้วก็ค่าเฉพาะบุคคลเนี่ยก็คือการรีครับเนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่า เอส พี นะความเร็วนะแล้วอ่า พี เอ ที เค นะแล้วก็ P Defense นะแล้วก็ เอส พี แอค คิว อะไรเนี่ยและ เอส พี Defense ไอ้ตรงนี้นะก็คือสูงสุดคือสามสิบเอ็ดนะแต่ว่าการการรีเนี่ยนะมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยก็คือบริโภคไปตรงนี้นะเนี่ยครับพอบริโภคครั้งหนึ่งเนี่ยพอเราเรารีไปเรื่อยเนาะจนกว่าจะได้สามสิบเอ็ดหรือว่าค่าที่จะต้องการเนี่ยนะเราก็ เนี่ยยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่าสามสิบผมโอเคแล้วผมก็ล็อกนะล็อกไปให้กันอีกแล้วกันอีกแล้วนะนะผมก็พอรับได้สำหรับตัวนี้นั่นเองนะไอตัวนี้เนี่ยนะผมบอกได้เลยนะเป็นตัวที่โหดนะโหดทีเดียวนะสำหรับอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอัพดาวเนาะเป็นการอัพดาวเนาะอัพดาวใช่ไหมนะฮะ อ๋อเป็นการบวกบวกตัวละตัวของโปเกมอนนะบวกตัวนะก็นี้ก็ขาดนะก็เอ่อต้องไปด่านอื่นๆเนาะด่านพวกนี้ล็อกแล้วนะยังไม่ยังไม่ยังไม่เล่นไม่ได้มั้งผมไม่แน่ใจนะไอเทมพวกนี้มาจากไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะนะศึกษาข้อมูลเกมนี้ก่อนนะวันนี้ผมเพิ่งเล่นเกมนี้วันแรกนะครับอันนี้เนี่ยต้องเอ่อ อันนี้ก็บวกได้นะเพื่อนๆเนี่ยบวกสามตัวได้เนาะนะเพื่อที่จะเพิ่มระดับบวกไปนะนี่แน่นอนเนี่ยสามารถบวกดาวนะเนี่ยดาวเต็มเนี่ยมันมีมันมีหกดาวเนาะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดดาวนะสิบเอ็ดดาวนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเนาะสำหรับอันนี้เนาะมีมีเยอะนะจนสามารถที่จะบวกไปได้นะบวกให้มันระดับสูงกว่านี้ได้นะอ่าอันนี้เต็มหมดแล้วเนาะเหลือตัวนี้เนาะก็ อ่าไหนๆก็นั่นแล้วก็ทำเต็มไปแล้วกันนะ นะก็ความสามารถนะของมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะนะ เพิ่มขึ้นมาเยอะนะ power ของมันนะตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นตัวที่ดีนะดีนะดีอยู่นะอันนี้ก็เพิ่มในส่วนของอะไรครับในส่วนของ เอ่อความสามารถไออาวุธเนาะอาวุธของตัวละครนะฮะในส่วนนี้เนาะนะฮะ นี่นะถ้าหากว่า มันมีกี่ดาวเนี่ยนะสิบสองดาวเนาะถ้าสิบเอ็ดดาวเนี่ยก็จะลดความเสียหายขั้นสุดท้าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสิบสองดาวเนี่ยก็จะสถิติหกมิติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมอันไหนได้ก็อัพละอัพให้หมดเลยดีกว่านะสำหรับตัวนี้เนาะ โอ้นี่ฮะมันก็จะเพิ่มในส่วนเอ่อความเร็ว เอส พี เยอะเหมือนกันเนาะนะฮะในส่วนนี้เนาะนะครับ อ่าตันแล้วนะ ตันแล้วนะหนึ่งตัวนะ อันนี้บวกเนาะบวก อ่านะฮะบวกหนึ่งนะพวกของสมใส่เนาะ นะครับ อ่าแล้วก็ทักษะเนาะทักษะก็คือเราเลเวลห้าสิบเนี่ยทักษะมันก็สามารถที่จะ เพิ่มตามนะเราใช้เงินในส่วนข้างบนนะนี่มีต้อง สองพันสองร้อย ล้านนะสองร้อยล้านนะเพื่อนก็สบายๆนะครับ อัพให้เต็มไปเลยนะครับที่เราตัวที่เราเล่นนะเนาะ นี่ฮะ มันไม่มีให้กดแบบอัพอย่างรวดเร็วเนาะ นี่ฮะ อืมครบแล้วนะครับแล้วก็ค่าอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเนี่ยเพิ่มมาได้นะเพื่อนเห็นไหมมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะกดเพิ่มเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะ ก็เพิ่ม status เพิ่มขึ้นนะ status เนี่ยก็คืออย่างเช่นมิวทูเนี่ยก็อัพไปเยอะแล้วนะสำหรับตัวนี้ผมคิดว่าก็โหดนะนะก็อัพไปก่อนได้เลยเนาะ ไม่เสียหายนะครับ มันจะมีธรรมดาใช้เอ่อเป็นเหรียญเหรียญแมวเงินเนาะเหมือนเหมือนเหมือนตีนแมวเงินเนาะแล้วก็ถ้าหากเป็นฝึกแบบเนี่ยมันก็จะเป็นปีกสีทองเนาะนะมีเป็นเยอะมากนะก็อัพไปก่อนสักครึ่งนึงแล้วกันเนาะ อ่าประมาณนี้ก่อนนะ ก็แล้วศักยภาพเนี่ยสามารถที่จะอัพได้นะเพื่อนๆนี่ศักยภาพของมันนะมันก็จะมีแบบว่าเอ่อมีโอกาสเนี่ยโจมตีทั่วไปมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูความเกรี้ยวกราดของตัวเองนะบวกห้าสิบสองนะก็สามารถที่จะ อัพได้นะครับ มันก็จะเรียงไปเรื่อยเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะ เปิดใช้งานได้เนาะตรงนี้เนาะ นี่ครับก็ มาอัพได้นะในส่วนศักยภาพนะครับ อืมนะฮะมันก็มีหลากหลายเนาะหลากหลายนะครับ มีชุดแฟนซีเนาะนี่เนี่ย แต่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อ่า มันก็มีทักษะนะ เพื่อนๆสามารถอ่านทักษะของตัวละครได้นะครับ อ่า อันนี้นะ ก็เป็นโจมตี Attack เพิ่ม Attack นะ ในส่วนตรงนี้ แล้วอันนี้นะ โอ้ นะ เราไปดูกันได้นะว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะนี่นะโจมตี เยอะแยะนะ เราไปอ่านดูนะสำหรับ เอ่อ ความสามารถของแต่ละตัวนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยก็ไปอัพมิวทูให้หมดเลยนะ ไล่อัพนะฮะให้ตามเขาเรียกให้ตามเหมือนกับเลเวลของของตัวละครนะเนาะให้มันเต็มให้หมดนะครับ เราไม่ต้องการรอนะ เราก็ เนี่ยซื้อไปเลยนะ อ่า อันนี้แค่เลเวลแค่นี้เนาะ เราก็จะอัพให้มันเป็น เลเวลห้าสิบสามนะครับ อืม นะฮะ อ่าโอเคนะ ก็ทีมเมื่อกี้เนี่ยเราประมาณ อ่าห้าล้านแปดเนาะตอนนี้หกเอ้ยหกแสนหกห้าแสนแปดเนาะตอนนี้ หกแสนนะหกแสนสี่นะครับสำหรับตัวโปเกมอนของเรานะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ก็อัพเต็มหมดนะครับสำหรับโปเกมอนเนาะนี่คือค่าพลังก็คือ หกแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็สำหรับนะการอัพตัวละครเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะ รู้บางบางส่วนนะ ผมก็เพิ่งเล่นนะนะก็การอัพละครอัพตัวละครของแต่ละอันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหาของหาอะไรเนี่ยก็ ถ้าหากว่าหาได้เนี่ยอาจจะต้องไปเนี่ยมันสามารถที่จะไปหาได้นะเห็นไหมฮะ ล็อกแล้วเนี่ยเราอาจจะยังไม่ถึงนะครับ นี่นะเรายังไม่ถึงเนาะเราก็พยายามที่จะอ่าเขาเรียกบทไปบทแต่ละบทเรื่อยๆนะความยากความอะไรเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเก็บพวกไอเทมพวกนี้นะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวอ่า อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาเก็บในส่วนของนี้ทั้งหมดนะเห็นไหม เนี่ย energy นะหรือ energy เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่ลงทั้งหมดกับเพื่อนๆนะว่าเอ่อสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยจะสามารถที่จะไปถึงด่านไหนได้นะครับสุดที่ด่านไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับ ไอ ดี Arthur V God นะครับสำหรับเกมในเกมอ่า อะไรอ่ะเมกามอนนะเมกามอนนะก็คือโปเกมโปเกมอนที่เพื่อนๆชื่นชอบนะส่วนผมก็ชื่นชอบเหมือนกันนะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะชื่นชอบโปเกมอนเนาะหรือไม่ชอบก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าชื่นชอบเนี่ยก็มาสามารถมาเล่นเมกามอนกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าคือเดี๋ยวผมจะเอ่อใช้ Energy เนี่ยหรือ อี เอ็น เนี่ยให้หมดเลยนะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมใช้หมดหรือเปล่านะครับสำหรับ อี ที มานะครับสวัสดีครับ